เอ๊ะกลับลั่นแล้วบัดนี้พี่น้อง ดักไว้นี่ครับ เรียบร้อยเลยพี่น้อง เรียบร้อย กลับลั่นแล้วครับ ตอนเลี้ยงดักไว้นี่ครับ นี่ ดักไว้นี่ครับ กลับลั่นแล้วพี่น้องเรียบร้อยครับ บักพุกพี่น้อง เอากลับลั่นพี่น้อง กลับลั่นเสียดอีกแล้วครับ เอากลับลั่นพี่น้อง กลับลั่น เรียบร้อยครับ เรียบร้อย อือ พุกกับพุกพุกหน่อยพุกหน่อย ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกมื้อนึงคือเก่าแหละครับพี่น้องครับ จากที่ห่างหายกัน ไปเกือบเดือนแล้วครับรอบนี้ครับ คาติดภารกิจเหตุงานพี่น้องยากงานคือเก่าแหละครับ ไม่ค่อยมีเวลาไปห้างครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ก็หนูก็หายากหลายครับพี่น้องครับคนขอดักหลายครับ หายากหลายขนาดครับหนูเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวนะ ผมออกมาเมื่อนี้ผมออกมาบ่ายสามโมงกว่าเก็บสี่โมงแลงครับ ผมย่างไปสี่โมงแลงอยู่นี่ห้าโมงแลงครับ เพิ่งพ่อหนูอยู่กองเดียวครับพี่น้อง โอ้ยหนูหายากเลยครับปีนี้ครับ กับวงเดือนคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ กับวงเดือนกับ เหยื่อน้ำยาปรับผ้านุ่มคือเก่าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาห่างเบิ้งครับมือเนี่ยครับไปเป็นยังไง แต่หนูหายากขนาดครับ ผมจะดักได้ขันเก่าครับพี่น้องครับมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้ง ไปเป็นยังไงยังอีหมานอยู่คือเก่าบ่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลองลองติดตามชมเบิ้งครับพี่น้องครับตอนแรงตอนนี้ผมขอใส่กลับก่อนได้จะคุยกันค่อยว่ากันครับพี่น้อง ไปหาไปเรื่อยคำกระสร้างมันครับ คอยได้ดักจากสิบคันก็ยังดีสิบคันยี่สิบคันก็ยังดีครับพี่น้องครับ เอาครับเดี๋ยวไปดักนู้นกันพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามชมเบิ้ง ตอนแรงว่าสิเป็นยังไงครับ จากคลิปที่แล้วก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณผู้ติดตามรับชมครับพี่น้องขอบคุณผู้ติดตามครับ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับติดตามชมมือแรงครับพี่น้องครับไปเป็นยังไงครับตอนนี้ขอดักหนูครับ ย่างโอโบแมนสามกิโลแล้วบ่ครับ ลาเอเลียครับเพิ่งพ่อหนูกองเดียวครับพี่น้องครับ ไปครับดักหนูครับ ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องรอบค่ำครับพี่น้องครับ หลังจากที่เราดักหนูไว้ยามมื้อแลงบางแลงนะครับ อันนี้ก็ได้เวลายามหนูรอบกลางคืนแล้วครับพี่น้อง ได้เวลายามหนูรอบกลางคืนแล้วครับ ไปชมกันครับพี่น้อง นี่ไม้เขาดักครับพี่น้องปลาหญ้าขา ไปเบิ่งกันครับอันนี้ก็เวลา สามทุ่มสิบเอ็ดแล้วครับพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งกันครับว่าที่โซกที่มานบ่ครับมือเนี่ยครับ ขันแรกครับหลังแรก หลังแรก โอ้อยู่คือเก่าพี่น้อง ไปครับยามกันไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง ยามกันไปเรื่อยๆคันที่หนึ่ง โอ้ คันที่สองก็อยู่ซื้อพี่น้อง ไปครับคันที่สองอยู่เฉยๆยามกันไปยาวๆเลยครับ หนักไปได้อีกนบบาน คันที่สามแถวๆนี้ละ กลับลั่นเหรอพี่น้อง กลับลั่นเหรอครับ ตอนเลี้ยงดักไว้นี่ครับ นี่ ดักไว้นี่ครับ กลับลั่นเหรอพี่น้องเรียบร้อยครับ บักพุกพี่น้อง บักพุกหมานแล้วครับ อุ้ย บักใหญ่เลยครับ บักพุกใหญ่อู้ทางเปลี่ยนดีครับพี่น้องหมานแล้วครับแต้มที่หนึ่งมาแล้ว อันนี้คันที่สามแล้วเหลืออีกสองพี่น้องไปเบิ้งกันก่อนเราให้กลับมาปลด ไปกันเลยไปกันเลย คันนี้ คันที่ สี่อยู่คือเก่าครับคันที่สี่ คันที่ห้าของป้านี่ คันที่ห้าของป้านี่ เอากลับลันพี่น้อง กลับลันเสียดอีกแล้วครับ เอาห้าแต้ม ห้าหลังได้สองแต้มครับพี่น้อง เออหมานแล้วครับหมานแล้วครับพี่น้อง เออ ห้าหลังได้สองแต้มครับ หมายแรกเขา เอาเดี๋ยวผมขอปลดหนูกันพี่น้อง เดี๋ยวขอปลดหนูกันแล้วอีกขึ้นกลับไปครับเดี๋ยวไปยามมันอีกครับ ไปครับ คอยติดตามชมกันไปเรื่อยพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ เมื่อกี้เขาไปยามเมืองนั้นมานะครับ นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับ ใส่หาคันได้สองแต้มครับ เบิ้งมองนี่กันบันนี้พี่น้อง เบิ้งมองนี่กันครับมาเบิ้งมองนี่กันครับ หลังที่หนึ่ง หลังที่หนึ่งอยู่ไหน นี่ นี่ เอากลับลันพี่น้อง กลับลัน เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยอีกแล้วเรียบร้อยอีกแล้วมันหมัน เสร็จแล้วครับพี่น้องหมันอีกแล้ว อือ เอาเดี๋ยวผมขอปลดนวลครับพี่น้องครับติดตามชมกันไปเรื่อยครับพี่น้อง ติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับหมานแล้ว เอาเดี๋ยวขอปลดนวลครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากยามมาใกล้ที่เบิดแล้วพี่น้อง สามคันสุดท้ายครับพี่น้องครับ ไปเบิ้งกันครับ เบิ้งกันครับพี่น้องห่างไว้นี่แล้วครับคันหนึ่ง เอ้ย โอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จ เสร็จอีกแล้วครับ อืมหมานแล้วครับสี่แต้มแล้วครับพี่น้อง ของค่ำคืนนี้ครับ สี่แต้มแล้วสี่แต้มแล้วเหลืออีกสองคันครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมขอปลดหนูตัวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปยามอีกสองคันนะครับสองคันสุดท้ายครับ มื้อนี้ พักอยู่กลางทุ่งครับพี่น้องครับเอาเต็นท์มากลางนอนครับมากับน้องสายครับพี่น้องครับ เบิ้งนะครับไว้อีได้อีกจากแต้มบ่สี่แต้มแล้วครับพี่น้องครับคืนนะ เดี๋ยวได้ไปเฮ็ดกับข้าวกินกันครับ นี่ก็สี่ทุ่มแล้วครับบัดนี้ พี่น้อง เอาเดี๋ยวผมขอปลดหนูก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปติดตามชมกันเรื่อยๆพี่น้องอีกสองคันได้เฮ็ดกับข้าว สู้กินแซ่บๆขวหนูแซ่บๆมื้อไหนพี่น้อง เอาครับขออนุญาตปลดหนูก่อนเดี๋ยวค่อยยามสองคันนั้นแล้วก็ไปเฮ็ดกับข้าวกินครับ ครับพี่น้องครับ รอบแรกยามมาเรียบร้อยครับ สรุปผลงานครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเตี้ยมครับพี่น้อง โอ้ถือว่าหมานใส่ได้ครับหมานใส่ได้หมานใส่ได้ขวากินเลี้ยงครับ นี่มากับน้องชายครับพานมอดสุดหล่อครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวขวาหนูสู้กินแหลงครับ ได้ลงไปยามอีกจากรอบนึงนี่ขึ้นมานอนครับ นี่สัมภาระเตรียมมาครบเปี้ยเลยพี่น้องเอ้ยมือนะม้วนครับม้วนม้วนม้วนสนุกกลางทุ่งครับมือนะครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกันไปนะครับเดี๋ยวมากินขวาหนูน้ำเหมือนครับ เอาครับ ติดตามชมรอบที่สองครับมื้อนี้มียามรอบที่สองครับพี่น้องมาครับพี่น้องครับขวาหนูครับบาทเนี่ยครับอาหารเลี้ยงปื้ยคักขนาดครับขวาหนูขวาหนูได้ขึ้นมาวันนึงแล้วครับพี่น้องผ่านหมดลูกคนสับเลี้ยวขนาดครับไทยกับทันลูกคนวันนึงลงไปท่วงข้าวเดี๋ยวขึ้นมาได้ขวาแล้วมั้ยนี่ครับโอ้เข่าท่าไปเอาครับพี่น้องครับกินข้าวกันขวาหนูแซ่บแซ่บครับอยู่กลางทุ่งครับขวาหนูขวาหนูเอ้ยหมดแล้วครับสัมภาระที่นอนเขา
เดี๋ยวปิ้งไก่ปลาพร้อมบ่
นี่ย่างนี่บ่นะครับย่างหนูนี่บ่นะพี่น้องก่อไฟขึ้นย่างหนูแล้วบ่เนี่ยรอบดึกกันเนาะครับแซ่บเสยแล้วเอ้ยเขาทาเทิงแล้วครับเอาครับพี่น้องติดตามชมกันไปเรื่อยครับรอบที่สองว่าสิหมานบ่หมานสิได้อยากเตรียมไปติดตามชมมึงครับพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกินเลี้ยงก่อนครับอย่าว่าเลี้ยงเท่าละสี่ทุ่มกว่าเลยล่ะพี่น้องเอาครับติดตามชมครับพี่น้องติดตามชมไปเรื่อยครับพี่น้องครับหวัดดีรอบที่สองครับพี่น้องครับยามหนูรอบที่สองกันครับยามไปแล้วรอบนึงได้ไปหกแต้มครับพี่น้องครับได้ไปหกแต้มไปกินข้าวมาแล้วเรียบร้อยกางเต็นท์ไว้แล้วครับเรียบร้อยพักแหลมกลางทุ่งนาแล้วครับเมื่อนี้ครับไปครับพี่น้องครับติดตามชมรอบสองกันว่าที่เป็นยังไงครับรอบแรกหมานไปหกแต้มรอบสองไปรับชมกันครับตามชมติดตามชมโอ้อยู่ซื่อๆครับพี่น้องเอ้ยเห็นไหมครับคันนี้อยู่ซื่อๆคันนี้คันนี้อ้าวคันนี้กลับลั่นครับพี่น้องกลับลั่นกลับลั่นเอาเรียบร้อยครับเรียบร้อยแต้มที่หนึ่งมาแล้วครับของรอบที่สองครับพี่น้องครับแต้มที่หนึ่งของรอบที่สองมาแล้วครับ เออมาแล้วบัดนี้พี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมขอปลดหนูครับขึ้นกลับไว้ก่อนพี่น้อง ได้ไปยามได้ไป เบิ้งได้ไปหลับไปนอนครับ มื้อเช้าเก็บกลับกลับบ้านเฮาแต่เช้า เอาผมปลดกลับดักหนูกันบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวค่อยชมกันไปเรื่อยๆครับว่ารอบสองอีได้จากแต้มครับพี่น้อง ไปครับ ครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องรอบเช้าอีกรอบครับพี่น้องครับ แจ้งแล้วบัดนี้ครับพี่น้องเช้าแล้ว เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับโอ้อากาศดีหลายครับพี่น้องครับได้บรรยากาศเลยครับ โอ้ เช้าแล้วครับ พาไปเก็บกับดักหนูครับพี่น้อง อู้นครับหมอให้ไปเก็บกับดักหนูครับ อู้นพี่น้อง กองกองอีรี่ครับ นี่เก็บกลับบ้านไปเนาะบาทเนี่ย ไปครับพี่น้องครับยามกับดักหนูกันครับไปอีเปลี่ยนจังไดรอบเช้าอีโศกสิหมานบ่ครับ คืนนี้รอบสองไปยามอยู่บ่จักกี่คันหรอกครับได้มาอีกแต้มหนึง ไปไปยามอีกย่างบ่ไหวครับไกลโพดครับ ไปครับรอบนี้ไปเก็บกลับกันครับรอบเช้าครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานรอบเช้ากันครับว่าอีได้จากแต้มครับพี่น้องไปครับ ไปครับพี่น้องครับ ฮอดหม่องกู้กลับแล้วบัดนี้ครับ นี่ผมใส่ไปนี่หาคันเมื่อคืนนะครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ได้หม่องนี้ หาคันนี้ได้สองตัวสามตัวแล้วครับ เบิ่งกันครับไว้ถือกี่บ่ครับ นี่มื้อเช้า โอ้อยู่ซื้อ ทางเปลี่ยนที่ดีครับ ไปไปยามกันเรื่อย ยามกันเรื่อย เอ๊ะกลับลั่นแล้วบัดนี้พี่น้อง แบบนี้ครับ เรียบร้อยเลยพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อยบักพุกบักพุก โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง บักพุกใหญ่บักพุกใหญ่รอบเช้าเอาอีกแล้ว อืม พุกใหญ่พี่น้องรอบเช้า นี่สองคันครับเดี๋ยวขอปลดหนูกันพี่น้อง เดี๋ยวขอปลดหนูกันขอปลดหนูกัน เดี๋ยวค่อยติดตามชมกันไปเรื่อยครับ เอาละมาแล้วบาดนะ เหลืออีกหลายคันครับพี่น้องเหลืออีกหลายคันเดี๋ยวค่อยยามเบิ้งน้ำกันไปเรื่อยครับ ติดตามเบิ้งเป็นกำลังใจให้ครับ ค่อยติดตามดูค่อยติดตามดู เอาครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับ หอดหม่องที่สองเขาแล้วครับการดักหนู โอ้ย ไปเบิ้งครับ มันขุยเอเลี่ยเลยครับพี่น้องครับ ปุ่น ปุ่นหอยขวดออกมาครับ โอ้ยางจัง ไปเบิ้งกันครับคันแรก คันแรกดักไปปากทางนี่ เอากลับลั่นพี่น้อง กลับลั่น เรียบร้อยครับ เรียบร้อย อือ พุกกับพุกพุกหน่อยพุกหน่อย พุกหน่อยพี่น้อง คันแรกเรียบร้อยแล้วครับอยู่นี่ดักไปสองคัน เบิ่งคันนี้ครับปากทอเลยพี่น้อง ปากทอกะลันพี่น้อง ผมว่าแล้วมันต้องขามมั้งสิครับ นี่ปากทอ นี่ขุย เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยพี่น้องมองนี่ห่างไว้สองแต้มสองคันได้สองแต้มเลยหมานแล้วครับหมานแล้ว รอบเศร้าสามแต้มแล้วพี่น้องรอบเศร้าสามแต้มแล้ว เอาเดี๋ยวผมเก็บกลับก่อนครับ สายแล้วสายแล้วพี่น้อง หุ่นอยู่ปลาหญ้าขาหมดแล้วครับนะครับ ปลาหงนั่นอีก สามคันครับ ไปครับเดี๋ยวปลดหนูมึงนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เศร้าแล้วเศร้าแล้วฉีดตะเวนขึ้นแล้วหมดแล้วครับ เอาครับ ขอปลดหนูกันครับพี่น้อง ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ยามมาเบิดแล้วครับยามรอบเช้ามาเบิดแล้ว ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินผ่านอยู่ครับ ดักหนูเฮียน้ำยาปรับผ้านุ่มครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้ได้ไปเจ็ดแต้มพี่น้อง รอบเช้าได้มาอีก สามแต้มสามแต้มพี่น้องสามแต้ม ใส่หนูครับมีแต่ใส่ไงพี่น้อง โอ้ยางคักครับ นี่ หนูรองขาวก็ถือครับพี่น้อง โอ้คักหลายครับ ถือพันอยู่ถือพันอยู่พี่น้อง ถึงหายากครับพอได้กินแล้วครับพี่น้อง โอ้ยางคักครับ มื้อนี้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับการตั้งแคมป์ดักหนูครับ มื้อนี้ซ้ำนี้มื้อหน้าพ้อกันไหมครับพี่น้องครับมื้อนี้ลาไปซ้ำนี้ครับมื้อหน้า ติดตามชมเบิ่งครับว่าพาไปหาอยู่หากินทางไหนครับพี่น้องครับ นี่กลับบ้านก่อนครับสวัสดีครับ